โอเคนะครับ คราวนี้เราก็มาอยู่กันในเทปที่เก้าครับจะเป็นการพูดถึงโคพอลิเมอร์เนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเจอโคพอลิเมอร์มาแล้วนะฮะนะแต่ตอนนั้นเนี่ยมันไปอยู่ในเรื่องของการจำแนกประเภทถูกต้องไหมอ่ะเดี๋ยวทวนให้นิดนึงเนาะก็คือเจ้าโฮโมพอลิเมอร์เนี่ยมันจะเป็นการต่อด้วยโมโนเมอร์ชนิดเดียวกันใช่ไหมอืมต่อด้วยชนิดเดียวกันเนาะแต่โคพอลิเมอร์ของเราเนี่ยนะฮะจะต่อด้วยไอ้ตัวโมโนเมอร์มากกว่าหนึ่งชนิดโอเคนะก็คือต่างชนิดกันนะครับอาจจะเป็นหนึ่งชนิดสองชนิดสามชนิดกี่ชนิดอันนั้นก็แล้วแต่นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าแต่ละส่วนเนี่ยเป็นยังไงเรามาทวนกันหน่อยเนาะอ่ะไอตัวแรกนะครับนะก็คือก้อนด้านบนเลยนะก้อนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการจับแบบสลับนั่นเอง โอเคเนาะซึ่งการจับแบบสลับเนี่ยวิธีการเขียนของเราหรือว่ารูปย่อของเราเนี่ยจำได้เนาะตัวนี้เขียนไงฮะเราขีดมาใช่ไหมอ่าวงเล็บต้องไหมครับเริ่มต้นจาก A ฮะแล้วก็ขีดกับเจ้าตัว B ถูกต้องไหมอืมแล้วคราวนี้ก็ปิดครับแล้วก็ขีดออกไปจำนวน n ตัว โอเคเนาะอ่ะตัวนี้คือการเขียนแบบสลับเนาะอ่ะแล้วคราวนี้ต่อไปเป็นแบบสุ่มล่ะนะแบบสุ่มก็จะได้เป็นวงเล็บเปิดแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็น A อ่าขีดกลับนะครับเจ้าตัวนี้ก็เป็น B ครับจำนวน M นะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับสมมติว่าสัดส่วนมันต่างกันแล้วกันเนาะอ่ะคราวนี้ต่อไปครับเป็นการเขียนแบบบล็อกนะแบบบล็อกเนี่ยเราจะเขียนแบบนี้นะฮะก็คือขีดครับเป็นบล็อกของ A ก่อนเลย A มีกี่ตัวกันมี N ตัวก็ขีดไปนะฮะอ่าแล้วก็มี B นะครับแล้วก็มี N ตัวหรือว่า M ตัวเราก็ขีดไป อ่าอันนี้คือลักษณะของเขาครับซึ่งกระบวนการตรงนี้เนี่ยนะสองตัวนี้สามารถจัดรูปแบบได้นะครับแบบกิ่งพี่ปุ้งจะไม่ค่อยได้สนใจอะไรเลยนะแบบกิ่งไม่ค่อยสนใจนะครับจะสนใจเฉพาะสามพนอตัวด้านบนโอเคเนาะอ่ะก็คือจะมีในกลุ่มของแบบสลับแล้วก็แบบบล็อกนะฮะสลับกับบล็อกเนี่ยสองตัวนี้เนี่ยเราสามารถสร้างขึ้นมาได้โอเคไหมเราสามารถสร้างขึ้นมาได้นะครับโดยการทำสิ่งนี้ฮะเราจะต้องลำดับนะอ่าตรงนี้เราจะทำการลำดับการทำปฏิกิริยา อ่าโอเคเนาะตัวนี้ลำดับการทำปฏิกิริยานั่นเองโอเคแต่ว่าตัวแบบสุ่มเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับดังนั้นตัวที่เราสามารถจัดแจงหรือว่าสร้างขึ้นมาได้เนี่ยสองก้อนนี้จะเป็นตัวที่เรานำมาวิเคราะห์และก็อยากให้ทุกคนเนี่ยวิเคราะห์เขาให้ดีๆด้วยนะสองตัวนี้ถือว่าเป็นพระเอกของโคพอลิเมอร์นะครับนะเป็นสมบัติที่สำคัญโอเคเนาะอ่ะ อ่ะและก็แวะมาพูดถึงไอ้ตัวแบบสุ่มกันหน่อยนะครับซึ่งไอ้ตัวแบบสุ่มของเราเนี่ยนะฮะมันจะเป็นยังไงเอ่ยแบบสุ่มของเราเนี่ยก็คือเราทำทำไปเลยไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะนะครับนะเราทำทำไปเลยโอเคเนาะอ่ะคราวนี้เนี่ยเราแวะมาดูตัวด้านล่างกันหน่อย คราวนี้เป็นตัวเพิ่มเติม อ่ามาแวะดูตัวเพิ่มเติม อย่างที่พี่โป้งบอกไว้ครับว่าตัวที่เราสนใจเนี่ยมีสองตัวด้วยกันครับมีอะไรบ้างฮะมีแบบแรกเลยก็คือแบบสลับ โอเคไหมมีแบบสลับนะแล้วมีอะไรอีกครับ แบบที่สองเลยครับก็คือแบบบล็อก อืม มีแบบสลับครับแล้วก็แบบบล็อก อ่าสองแบบนี้ต่างกันยังไงนะฮะ สองแบบนี้เนี่ยเจ้าตัวแบบสลับนะครับจะแสดงสมบัตินะฮะตัวนี้นะพี่อุ้งจะใช้คำว่าแสดงสมบัตินะครับ อ่า ระหว่างนะฮะพี่ปุ้งจะใช้คำว่าระหว่างเลยโอเคเนาะเหมือนกับตัวหนึ่งเนี่ยทนความร้อนได้ดีนะครับนะกับอีกตัวหนึ่งที่ทนความร้อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันก็จะมาเจอกันอยู่ตรงกลางนะประมาณนั้นนะฮะก็คือจะดีก็ว่าไม่ดีนะฮะจะดีก็ว่าดีไม่ได้สิเนาะแล้วก็จะว่าไม่ดีก็คือก็ว่าแบบนั้นไม่ได้อีกนะฮะมันก็พอทนได้อยู่ใช่ไหมใช้คำว่าระหว่างนะครับ ฮอ โมโพลิเมอร์นะครับอ่าพี่พงษ์ใช้คำว่าโฮโมโพลิเมอร์นะครับ เออ พอลิเมอร์นะฮะ A กับ B โอเคเนาะเสมือนว่า เรามีโฮโมโพลิเมอร์นะครับของ A กับ B เนี่ยนะฮะแสดงสมบัติที่ต่างกันออกไปนะครับแล้วแต่ละตัวเนี่ยแสดงสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งของเขาออกมาซึ่ง ไอ้ก้อนแบบสลับเนี่ยนะครับจะอยู่ระหว่างนะครับก็คือก้ำกึ่งนะก้ำกึ่งระหว่างทั้งสองตัวโอเคเนาะอ่ะและก้ำกึ่งระหว่าง A กับ B นะครับจะ A ก็ไม่ A จะ B ก็ไม่ B ประมาณนั้นครับแต่แบบบล็อกเนี่ยนะครับจะแสดงสมบัติก้ำกึ่งเหมือนกันครับแต่จะโชว์สมบัติแต่ละตัวเนี่ยได้ดีกว่านะครับอ่าแสดงสมบัติของนะ แต่ละตัวเนี่ย นะฮะได้ ดี กว่านะฮะ แบบสลับนะครับนะตัวนี้ก็ให้ดูไว้เลยนะครับดังนั้นส่วนใหญ่เขาจะนิยมกันแบบบล็อกอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าความจำเป็นในเรื่องของอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะอันนี้คือพี่ปุ้งเจาะจงให้เห็นถึงตัวที่สำคัญจริงๆนะฮะซึ่งน้องๆต้องทำความเข้าใจ ให้รู้ไว้เลยว่าแบบสลับนะครับจะอยู่ระหว่าง A กับตัว B โอเคนะแต่ก็ไม่สามารถดึงความสามารถของแต่ละตัวเนี่ยออกมาได้ดีมากนักนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบบล็อกเนี่ยเฮ้ยตัวนี้เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยก็จะได้ฉายแสงเลยนะในคำเดียวกันนะครับก็คือในพอลิเมอร์เดียวนั่นแหละโอเคเนาะอ่ะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับเป็นทั้งหมดทั้งมวลของโคพอลิเมอร์เนาะอย่าลืมไปทำ quiz นะครับนะให้เสร็จเรียบร้อยด้วยเนาะอันนี้เราใกล้จะจบกันแล้วนะครับก็ พยายามทบทวนนะฮะให้ส่วนเนี้ยอย่างน้อยๆพื้นฐานตรงนี้ให้มันเข้าใจโอเคเนาะอ่ะเราจะได้ไปทำโจทย์อย่างมีความสุขแล้วก็ลื่นไหลนะครับนะ